พี่หมี
เอามาพวกเราขยับกันเนี่ยนะมา มา พี่เขาเริ่มเลย
โอเค
พร้อมนะครับ
ครับก็ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มา ทำข่าวกันในวันนี้นะครับ วันนี้ที่จัดงานเนี่ยก็เป็นไปตามหัวข้อนะครับ เมื่อประเทศไทยมีปัญหาถึงเวลาของ
คนไทย
ประชาชนคนไทยทุกคน นะครับที่จะต้องมาทำวาระ มาทำวาระเพื่อชาติมาร่วมกันออกแบบมาร่วมกันคิดนะครับ วันนี้ก็พิธีจะเริ่มจากการนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เจริญพระพุทธมนต์เสร็จเนี่ยก็จะนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปขึ้นเทศนาธรรมในหัวข้อธรรมะกับการปกครอง พอเสร็จจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆน้องๆเรานะครับทั้งส่วนที่ยืนตรงนี้พี่ปองพี่ตู่พี่ประสานพี่สาวิท นะครับพี่หมียุทธยงก็รวมกันมาหลากหลายแล้วก็จะมีอาจารย์แก้วสรรอาจารย์เจิมศักดิ์เจตทนวนิกชาญชัย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับแล้วก็ตอนนี้ อาจารย์บรรเจิดสิงคเนตินั้นเนี่ยก็กำลังดูช่วงเวลาที่จะซูมเข้ามานะครับก็มากันกันหลากหลาย วันนี้นอกจากนำเสนอพูดถึงปัญหาของบ้านเมืองแล้วเนี่ยนะครับเรากำลังจะชวนพี่น้องประชาชนคิดว่ามันถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะต้องแก้ปัญหากันที่ต้นตอของประเทศ เราจะปล่อยให้แผ่นดินนี้เป็นสมรภูมิของผลประโยชน์ เฉพาะนักการเมืองเฉพาะของกลุ่มทุนเนี่ยไม่ได้ เป็นเวลาที่เราจะต้องคิดว่าเราจะเอาหลักธรรมขึ้นมาสู่การปกครองได้ยังไง มามีส่วนร่วมมีส่วนสำคัญในการปกครองได้ยังไง วันนี้ถ้าเราดูตามรัฐธรรมนูญ รัฐบาลนี้ สภาแห่งนี้ ขัดรัฐธรรมนูญทุกๆคนในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบกำหนดว่า คนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งจะต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ วันนี้เราดูหน้าคนไหนแล้วเราเห็นตามนี้บ้าง อีกข้อหนึ่ง ต้องไม่ประพฤติผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง เราเห็นคนไหนบ้าง ไม่มี ฉะนั้นเราดำรงอยู่กับการขัดรัฐธรรมนูญแต่เราต้องการรัฐธรรมนูญ เราต้องการประชาธิปไตย หัวใจสูงสุด เพื่อประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติความผาสุกของแผ่นดินวันนี้ไม่มีทั้งสิ้น วันนี้จึงเป็นวาระของประชาชนที่จะต้องมาพูดคุยกันนำเสนอกัน และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะครับเบื้องต้นก็เท่านี้นะครับ
พี่ปองมีอะไรเชิญเชิญ คือณขณะนี้เนี่ยนะครับจะมีสถานการณ์ ที่กำลัง นะครับ ชี้ชะตากรรมของประเทศอยู่หลายประเด็น ประเด็นที่ร้อนแรงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้น กรณีไทยกัมพูชา ซึ่งผมได้เคยพูดไว้หลายครั้งว่า ถ้าไทยกัมพูชาจะมีปัญหากันกันได้นั้น จะต้องไม่ใช่วันที่ตระกูลชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะสองครอบครัวนี้สนิทกันมาก คุณทักษิณมีบ้านอยู่ที่กลางกรุงพนมเปญ ลูกของน้องสาวก็ กับผู้แทนของซีกกัมพูชา มีความสนิทสนมกันอย่างยิ่ง โดยส่วนตัวผมก็รู้จักทั้งสมเด็จฮุนเซน นายพลฮุนมาเน็ต เจอกันหลายครั้ง ในชีวิตนี้ แต่พวกเราก็แยกแยะได้ ระหว่างการรู้จักส่วนตัว กับเรื่องผลประโยชน์ชาติ โดยเฉพาะเรื่องดินแดน ดังนั้นเนี่ยนะครับ การทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกความฝ่ายความมั่นคงนั้น ได้สะท้อนให้เห็นซึ่งความอ่อนแอ กันมาโดยตลอด และเป็นการพูดในลักษณะที่เสียเปรียบ ชี้ได้เลยว่าประเด็นที่คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับตั้งแต่กรณีลูกเรือไทยกับพม่าเนี่ย พูดเสร็จแพ้เลย สารภาพสิ้นว่าไปลุกล้ำ น่านน้ำของพม่า มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณทักษิณบอกว่าเพิ่งคุยนะครับอย่างสนิทสนมกับสมเด็จฮุนเซน บอกว่าจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามตะกร้อเนี่ยซึ่งใครก็ไม่ขำด้วยนะ และก็บอกว่าเนี่ยนะครับจะทำให้พื้นที่เป็นโนแมนแลนด์ ภูมิธรรมก็เอาด้วยโนแมนแลนด์ตาม และก็บอกว่าไม่ใช่เป็นการรุกล้ำพื้นที่ ถ้าเป็นโนแมนแลนด์นะครับไม่มีใครมีสิทธิ์เข้านะ แต่การไปสารภาพเนี่ย ยอมรับว่าไม่ใช่เป็นการรุกล้ำพื้นที่นั้น กัมพูชาเขาก็ต้องการแค่นี้เขาจึงลากไปศาลโลก ทีนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าไทยจะไม่ได้เป็นสมาชิก แต่การสร้างความชอบธรรมในกระบวนการอื่นๆจากความอ่อนแอของตัวนายกรัฐมนตรีนั้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าทุกการสัมภาษณ์ หนึ่งพูดไม่รู้เรื่อง สองควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ของบ้านเมือง ที่สุ่มเสี่ยงเรื่องการเสียดินแดน คนไทยเนี่ยนะครับเราเป็นประเทศที่มีปมในใจมากที่สุด ในเรื่องของดินแดน เราเป็นประเทศที่เสียดินแดนมากกว่าที่เหลืออยู่ จึงพูดกันมาโดยตลอด ตั้งแต่แผ่นดินสมัยรัชกาลที่เก้าต่อเนื่องรัชกาลที่สิบ ว่าในแผ่นดินนี้จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียวอีกต่อไป แต่ชี้ได้อย่างชัดเจนว่าการออกแถลงการเนี่ยนะครับเรียงตามลำดับ ยังไม่ได้สะท้อนถึงความแข็งแรงของประเทศนี้ นะครับแม้กระทั่งคุณภูมิธรรม ออกแถลงการตอนเจ็ดโมงเช้า ก็ยังดูเสมือนหนึ่งว่าคนก็ยังไม่เชื่อเรื่องความแข็งแรง จนกระทั่งผู้บัญชาการฐานบก ซึ่งเพิ่งออกคำสั่งมาเนี่ยนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เนี่ย ที่ให้เนี่ยนะครับกองกำลังบูรพากองกำลังสุรนารี ได้พิจารณาในการเปิดปิดเรื่องด่านชายแดน และผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นะครับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย น่าจะมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกตามตะเข็บชายแดนต่างๆ การที่เราได้รัฐบาล ที่มีความอ่อนแอ ในวันที่เราต้องการความเข้มแข็ง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับไม่มีใครที่ต้องการกระหายสงคราม ตามความที่พยายามจะปลุกเรื่องการกระหายสงคราม แต่บทเรียนของเรานั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการไปเจรจาระหว่างรองนายกควบรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ของสองชาติที่สระแก้วนั้น ที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าโอเคโอเคนะ แต่ท้ายที่สุดนั้นทางการกัมพูชา ปฏิเสธทุกข้อ และเราต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า ประเทศเขาได้นักรบ ปกครองนะ บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับได้นักอะไรก็ไม่รู้ปกครองจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ไม่มีความเท่าทัน นะครับในการที่จะทำหน้าที่ในการปกป้องดินแดน ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อจะสรุปความว่า ในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน นะครับคนที่ทำงาน นะครับคนกัมพูชาทำงานในประเทศไทย คนไทยที่อยู่ในกัมพูชา นะครับขอให้อย่าให้มีปัญหาซึ่งกันและกัน นี่เป็นเรื่องนะครับระหว่างรัฐกับรัฐ กองทัพกับกองทัพ นะครับและการออกมาเรียกร้องในการปกป้องดินแดนนั้น ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องการรัฐประหารตามที่มีการปั่นกันอยู่ ถ้าคนไทยประเทศนี้เงียบปากเพราะกลัวว่าเกิดการรัฐประหารเนี่ยเพื่อแลกกับการเสียดินแดนนั้น เป็นเรื่องที่อธิบายความไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่านี่นะครับจะมีขบวนการในประเทศทยอยกันตามลำดับ ในวันที่สิบนี้ทางคุณสนธิอาจารย์ปานเทพ ก็ชวนพวกผมกันไป ก็จะไปร่วมแสดงจุดยืนกัน แต่ว่าเมื่อเรามองเห็นว่าปัญหาของชาติ มันมาจากพ่อของนายกรัฐมนตรีนะ วันที่สิบเอ็ด นะครับก็จะไปที่แพทยสภา ถ้าพี่น้องไปร่วมกับทางคปทก็แปดโมงครึ่ง แต่ถ้าไปเจอกันที่แพทยสภาเลย ก็เจอกันตอนสิบโมง เพราะนี่จะเป็นเรื่องจุดเปลี่ยนและผมเชื่อว่าในแพทยสภานั้น นะครับถ้าการข่าวไม่โกหกกันนั้น เกินหกสิบเสียงแล้วนะครับและก็เสียงก็อาจจะมากกว่านั้น ที่จะยืนตามยืนตามมติเดิมวีโต้กลับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ส่วนวันที่สิบสามนั้น ที่ศาลฎีกานัดพร้อมหรือไต่สวน ผมขอทายท้าคุณทักษิณ ว่าให้แสดงความกล้าหาญ ท่านพูดถึงผมว่าผมนี่เข้าป่าไปแล้ว แต่ว่าท่านเนี่ยกล้าไปศาลหรือไม่ ที่พูดเนี่ยนะครับอวดดีตามที่ต่างๆนั้น ถามเนี่ยนะครับว่าจะไปที่ศาลฎีกาหรือไม่ เพราะนี่นะครับผมไม่ต้องการได้ฟังเหตุผล ว่าป่วยอีกแล้ว นะครับท่านไปต้องไปในวันนั้น และถ้าศาลพิจารณาเสร็จในวันนั้นก็น้อมรับคำสั่ง จึงจะได้เป็นแบบอย่าง นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเวลาไปเก่งตามงานวันเกิดอย่างเงี้ย หรือจะตามงานต่างๆแต่งานที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบในฐานะที่เคยเป็นผู้นำประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรีถึงสองครั้งนั้น ควรจะต้องใช้ความกล้าหาญ กล้าประกาศว่าหัวเด็ดตีนขาดตายเป็นตายคุกเป็นคุกกันไหม ว่าวันที่สิบสามนี้ จะไปที่ศาลฎีกา ประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่ทางเนี่ยนะครับที่ทางการไทย ทางการกัมพูชาเนี่ยนะครับเดิมนัดหมาย จะประชุม เจ บี ซี ที่กรุงพนมเปญ ในวันที่สิบสี่คือสิบสองนี่แพทยสภาสิบสามศาลฎีกา สิบสี่ เจ บี ซี ที่กัมพูชา ทีนี้กัมพูชาเขายืนยันว่าจะไม่เอาสี่เรื่องเข้า หนึ่งช่องสามตาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควายเนี่ย และช่องบกเนี่ย ทางการกัมพูชาก็บอกเขาไปศาลโลกอย่างเดียว ทางการไทยเนี่ยนะครับก็ยังตื้ออยู่ทั้งที่ไม่มีวาระนี้แล้ว นะครับส่วนไอ้ตาไอ้ตาตาภูมิธรรมเนี่ยก็ถ้าอยากจะไปเนี่ยนะครับก็ก็ยอมให้ทางเขมรก็ไป แต่ว่าสามตากันหนึ่งช่องนั้น เขาไม่เจรจากันอีกต่อไป คือหลักการเนี่ยนะครับของคณะกรรมการ เจ บี ซี นั้นเนี่ย ผมเนี่ยนะครับสมัยก่อนเคยเรียกเข้ามาเคยมาซักถามกันว่า ในการปักปันเขตแดนซึ่งประเทศไทยเสียเปรียบมหาอำนาจ ที่เป็นเจ้าอาณานิคมมาโดยตลอด ผมเคยไปกับพี่นกเขาที่ภูชีฟ้าเนี่ย จากหน้าผามาสองเมตร เป็นของลาว ถ้าเราอยากจะขึ้นมาที่ภูชีฟ้าต้องปีนหน้าผามา แบ่งปันเขตแดนกันอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับหลักการในเรื่องการปักปันเขตแดนเนี่ย ตรงไหนตกลงกันไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าไปนะ และตกลงกันว่า วันใดที่สองประเทศเจริญเท่าเทียมบริเวณจุดนั้น เราค่อยมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่นะครับมาจะมา ขุดเนี่ยนะครับสนามเพลาะคูเหล็กเนี่ย ในเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์กันได้ นะครับ นั่นคือการรุกล้ำและการแสดงความเป็นเจ้าของ และเนี่ยนะครับที่คุณภูมิธรรมไปเจรจากับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรองนายก ของซีกัมพูชาเนี่ยนะครับเขากลับไปออกแถลงการ เขาจะไม่ถอนกำลัง และไม่ถอย ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ไม่มีมาตรการใดๆ แล้วยังไงเมื่อเขาครอบครองเนี่ยนะครับก็หลักการเดียวเหมือนกฎหมายปิดปากกรณีปราสาทพระวิหาร เราเนี่ยนะครับจะไปเสียโง่ซ้ำประเด็นเดิมๆนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหัวใจหลักของเรื่อง ในประเทศไทยวันที่สิบสอง สิบสาม นะครับนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญ และถ้าคุณทักษิณให้ความร่วมมือก็ไปที่ศาลฎีกา ส่วนหลังจากการไปใช้ชีวิตในเรือนจำนี่ก็ว่าแต่ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยไม่ไป นะครับ แต่ขณะเดียวกันนั้น ผมเรียนกับพี่น้องเนี่ยนะครับผ่านสื่อสารมวลชนไปว่าซึ่งวันนี้วิทยากรเนี่ยจะขึ้นมาเป็นจำนวนมากหลากหลายเรื่องราว บางคนเนี่ยนะครับ ก็เหน็บแนมบอกว่าเอาชุดที่มาวันนี้นะครับจัดผลัดสองผลัดไปอยู่ที่ช่องบกบ้างอะไรบ้าง ในบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่เกิดเรฟูจีเกิดการเสียดินแดนเพราะทัศนคติของคนในชาติเป็นแบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เราในฐานะที่เป็นคนไทยในในแต่ละเรื่องราว ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็พัง การเมืองก็พัง นะครับกระบวนการยุติธรรมก็พังและทำท่าจะเสียดินแดนอีกนั้น ผมว่าก็ได้เวลาของคนไทยต้องทำหน้าที่ ขอเรียนย้ำว่านี่คือการปกป้องประเทศไม่ใช่เป็นการเรียกร้องรัฐประหาร นะครับ คือการไม่รักชาติแล้วอ้างว่าคนที่เขารักชาติเรียกร้องการรัฐประหารนั้น ในแผ่นดินนี้ ถ้าจะมีใครจะเรียกร้องการรัฐประหารนั้น ก็มีทางเดียวเท่านั้น ก็คือความอ่อนแอของตัวนายกรัฐมนตรี นะครับการสทรทุกเรื่องของพ่อนายกรัฐมนตรี การไม่รู้จักหน้าที่ ของรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นคือการเรียกรัฐประหารตัวจริง คนไทยมีหน้าที่ปกป้องแผ่นดิน นะครับเช่นเดียวกับเชกนะครับทหารที่เขาต้องทำหน้าที่ และเนี่ยนะครับไอ้ความอ่อนแอนี้ นะครับเมื่อผู้บัญชาการฐานบกเนี่ยเขาไต่ตามลำดับอยู่แล้วจากเบาไปหาหนัก และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ภาคที่สองตามด้วยภาคที่หนึ่งก็จะประกาศกฎอัยการศึกตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไปโทษใคร การทำหน้าที่ของรัฐบาลอ้างความสนิทสนม นี่นายกก็เพิ่งไปที่กัมพูชามานะครับเรามีปัญหากับดินแดน ก่อนหน้านี้ไปจีนมา นักท่องเที่ยวจีนหายหมด ขอร้องว่าอย่าไปที่ไหนอีก นะครับไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรพี่ปองเชิญหน่อยไหมพี่
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
ถ้าอย่างนั้นมีคำถามอะไรไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกหลายหลายคนก็จะทยอย นะครับพี่น้องสามารถมาเก็บข่าวของแต่ละคนได้ นะครับสัมภาษณ์เฉพาะตัวกัน
กรณีวิเคราะห์ที่มีการวิเคราะห์กันว่าทางแบบเหมือนเหมือนมีการแบบปูทางไว้อะค่ะที่จะแบบข้ามไปฝั่งของคุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นมันมีความเป็นไปได้ไหมคะ
คือต้องเข้าใจว่าในภูมิภาคนี้ นะครับ ทางกัมพูชาเนี่ย เขามีความมั่นคงภายในเขามากที่สุด คือถ้าไปทางฝากฝั่งมาฝั่งไอไอไอมาเลเซียนั้นเนี่ย อันวาฮิบราฮิมนั้นเขาไม่ได้แข็งแรงแบบซี่ของกัมพูชา นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า วันที่สิบสามนี้ก็เชื่อขนมจีนได้ว่าคุณทักษิณไม่ไป ผมอยากทายผิดอยากหน้าแตก นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาไม่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ช่องทางตะเข็บไทยกัมพูชานั้น มีช่องทางจำนวนมากนะครับที่จะออกกันไปได้ ถ้าชุดประกบเนี่ยนะครับ ได้ปล่อยปละละเลย ที่ผ่านมาการออกนอกประเทศของคุณทักษิณ แม้กระทั่งของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ร่วมมือกันนะครับกับผู้มีอำนาจ ไม่มีวันที่จะออกได้ นะครับเช่นเดียวครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะครับสถานการณ์ณขนาดนี้ทหารตรึงชายแดนขนาดนี้เนี่ย ช่องทางธรรมชาตินั้นกองกำลังนะครับไม่ว่าบูรพาสุรนารี ย่อมที่จะรู้กันเป็นอย่างดีว่ามีช่องไหนบ้าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเห็นว่าถ้าจะมีการออกนอกประเทศ ก็ช่องทางเดียวเท่านั้นคือกัมพูชา แม้ว่าคนทั่วไปจะเห็นเรื่องสงครามกันอยู่นะ แต่ว่าดูบริบทของคุณทักษิณ ดูบริบทของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าไม่มีอะไร นะครับผมนี่รู้จักซีกฝั่งนั้นไม่ได้แตกต่างกันหรอก แต่ฝักฝากฝั่งเขาก็มีหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินเขาฝั่งเราเราก็มีหน้าที่ปกป้องแผ่นดินเราการรู้จักเนี่ยนะครับกับการเสียดินแดนนั้นเป็นเรื่องที่แลกกันไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับฝั่งเขาเนี่ยเขารู้จักการแยกแยะไอ้ฝั่งไทยเนี่ยนะครับไม่รู้จักการแยกแยะได้อย่างไรและเราจะมาตามใจผู้นำให้ไปทำหน้าที่อย่างนั้นก็ไม่ได้ นะครับถ้าจะออกนอกประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทางบกหรือทางเรือเนี่ยนะครับคิดมาทางซีกฝั่งกัมพูชา นะครับอันวาเนี่ยนะมาเลเซียรับมือไม่ไหวหรอก โอเคนะครับเดี๋ยวตามมาอีกหลายคน
ตามมาให้ใช่ไหมคะ
นะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรพี่นกเขาจะเป็นจำเลยที่หนึ่งนะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าสู่เวทีเลยไหม
ไปไปไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตามยกคณะไปไปที่นู่นเลยนะ ที่ที่ที่เวทีที่เวที
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนะครับที่วันนี้มาจัดเรื่องของงานเสวนาแก้ไขปัญหาประเทศนะครับซึ่งตัวของคุณจตุพรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการเริ่มวงเสวนานะครับก็พูดถึงประเด็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ซึ่งตัวของคุณจตุพรเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องของชายแดนนะครับบอกว่าเรื่องของท่าทีเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับที่มองว่า อ่า ค่อนข้างที่จะช้านะครับและยังพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนด้วยนะครับรวมถึงยังเชื่อมโยงไปถึงกรณีชั้นสิบสี่นะครับโดยบอกว่ากลุ่มของพวกตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปที่แพทยสภาวันที่สิบสองด้วยนะครับและวันที่สิบสามที่จะมีการไต่สวนคดีดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวกับชั้นสิบสี่เนี่ยตัวของคุณจตุพรก็ท้าทายตัวของคุณทักษิณนะครับว่าให้มาขึ้นศาลนะครับว่าถ้าแน่จริงเนี่ยเพราะว่าตัวเองอยากหน้าแตกแต่ส่วนตัวเองเนี่ยเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยจะไม่มาศาลอย่างแน่นอนรวมถึงช่องทางธรรมชาติที่จะเชื่อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มองว่ามีอีกหลายช่องทางด้วยกันนะครับที่ตัวของอดีตนายกก็เคยใช้เส้นทางต่างๆเนี่ยในการออกนอกประเทศไปด้วยนะครับคุณจตุพรก็ส่วนใหญ่จะเป็นการกล่าวโจมตีคุณทักษิณนะครับแล้วก็เป็นการท้าทายให้คุณทักษิณเนี่ยมาขึ้นศาลนะครับรวมถึงให้ชุดที่เป็นเจ้าหน้าที่ ที่ต้องคอยควบคุม ผู้ต้องขังเนี่ยหรือผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยให้ประกบให้ดีไม่งั้นว่าตัวของคุณทักษิณอาจจะออกนอกประเทศไปได้นั่นคือการกล่าวหาของคุณจตุพรนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ตัวของคุณจตุพรเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเห็นว่าเดี๋ยวตัวของคุณเสรีพิสุทธิ์จะเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ตัวของท่านเนี่ยจะให้สัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องของชั้นสิบสี่ด้วยหรือไม่ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามรับชมกันครับในช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลมนี้ก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับเดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ